สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้พามาดูนะครับผมลูกอ้นตัวเล็กๆนะครับผมอายุประมาณ 10 วันนะครับนี่ครับหัวด่างด้วยนะครับผม ใครสนใจอยากเลี้ยงอ้นนะครับผมก็โทรมาสอบถามราคาได้นะครับ ติดต่อฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมได้นะครับ ที่เบอร์ 0825614365 นะครับ ตัวอ้นน่ารักน่ารักนะครับผมอันนี้ไม่ใช่หนูนะครับ เป็นตัวอ้นนะครับผมสัตว์เลี้ยงแสนรู้น่ารักนะครับผมติดต่อฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมได้นะครับ 0825614365 นะครับ เลี้ยงอ้นน่ารักเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับผมนี่ครับแม่ข้างล่างกำลังจัดแจงที่อยู่อยู่นะครับ ก็เลยเอาลูกออกมาข้างนอกนะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมตั้งอยู่ที่บ้านนางงามตำบลนางงามอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้หรือว่า ใครอยู่ใกล้เคียงก็แวะมาชมที่ฟาร์มได้นะครับ 0825614365 นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ